เปิดราคากันแล้วนะคะสำหรับ Hyundai cretaalpha Hyundai Stargazer X6 และ X7 ค่ะ เริ่มกันที่ Hyundai cretaalpha ค่ะ คันที่อยู่ด้านหลังรินตอนนี้นะคะ ความพิเศษของเขาเนี่ยอยู่ที่สีค่ะ สีดำด้านนะคะที่เป็น matte เลยคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นสีที่ทำออกมาจากโรงงานที่อินโดนีเซียเลยนะคะ และคันนี้นะคะเพิ่มความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเครื่องเสียง Bose ทั้งคันนั่นเองต้องบอกว่า surround sound มาก ไม่เพียงแต่ภายนอกที่ยังดูคมเข้มหรูหราแล้วก็สปอร์ตนะคะ ภายในยังให้ความคมเข้มแล้วก็สปอร์ตด้วยค่ะ คันนี้นะคะเปิดราคาอยู่ที่ 929,000 บาท ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ดีมากๆนะคะ และครั้งนี้นะคะ ใครที่พลาดไปกับตัว Black Edition Limited Edition นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเจ๋งไม่แพ้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปกันเลยค่ะ และสำหรับ Stargazer X6 และ X7 นะคะ ตัว X7 เนี่ยจะมีราคาเท่ากับ cretaalpha นั่นก็คือ 929,000 บาท ส่วน Stargazer X6 นะคะจะมีราคาอยู่ที่ 949,000 บาท ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ดีมากและความพิเศษของ 2 คันนี้นะคะ ก็คือตัวสี matte อีกเช่นเคยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีให้เลือกถึง 2 สีไม่ว่าจะเป็นสีทอง matte นะคะ แล้วก็จะเป็นสีขาว matte นั่นเองค่ะ ใครที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย เพราะว่าในงานนี้นะคะ ก็มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับ 2 รุ่นนี้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูรุ่นถัดไปที่เปิดราคากันในงานนี้ค่ะสำหรับอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เปิดราคากันในงานนี้นั่นก็คือ Hyundai Staria นั่นเองค่ะ ที่เปลี่ยนเป็น Euro 5 แล้วนะคะสำหรับตัว Trend S นะคะจะอยู่ที่ 1,819,000 บาท และสำหรับตัว Staria Premium นะคะจะอยู่ที่ 2,419,000 บาท คันนี้นะคะที่จะมีความเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือ 1 เลยคือแพลตฟอร์ม Euro 5 นะคะ 2 คือครีบฉลามด้านบนนะคะ แล้ว 3 นะคะ คือตัวล้อที่มีความ gloss มากขึ้นค่ะ 4 คือ USB-C ด้านในนะคะ ที่เปลี่ยนแพลตฟอร์มของการชาร์จแบตนะคะ แล้ว 5 นะคะก็คือโลโก้ที่ทำให้ทันสมัยมากขึ้นเป็น 2D ค่ะ ใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ Hyundai สุขาภิบาล 3 ได้หรือถ้าเข้ามาที่ Motorshow ก็อย่าลืมมองหาฝ่ายขายของ Hyundai สุขาภิบาล 3 นะคะ